พบกับช่องนาดนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่องมะระขี้นก เสียดายมากถ้าไม่ได้กินสิ่งนี้ เป็นสมุนไพรใช้รักษาโรคมานานนับพันปี ข้อมูลจากหมอชาวบ้าน กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะ มะระขี้นก หนึ่งในสมุนไพรตระกูลมะระ สมุนไพรรสชาติขมปี ที่ให้ใครได้ยินชื่อก็ไม่อยากจะลอง แต่ถ้าไม่อยากพลาดของดี ต้องลองดูสักนิดนะคะ แล้วก็ตัดสินใจใหม่ ขึ้นชื่อว่ามะระแล้วก็ต้องนึกถึงรสชาติขมๆ ที่ไม่ต้องริมลองก็รู้สึกขมไปถึงในคอเลยนะคะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเจ้าพืชผักชนิดนี้น่ะก็มีประโยชน์ไม่น้อยเช่นเดียวกัน วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าพืชสมุนไพรใกล้ตัวชนิดนี้ ให้กระจ่างไปเลยว่าภายใต้รสชาติขมๆนั้นแอบซ่อนประโยชน์อะไรไว้บ้าง ถ้าได้ทราบแล้วบอกได้เลยว่าจะต้องรีบไปหามาปลูกไว้รับประทานกันแบบไม่มีข้อสงสัยกันอีกเลยนะคะ โดยพืชชนิดนี้อยู่ในตระกูลพืชล้มลุก มีลักษณะเป็นไม้เถา เช่นเดียวกับบวบ แตงกวา โดยมะระขี้นกนั้นเป็นหนึ่งในสองสายพันธุ์ของมะระที่เป็นที่นิยมในประเทศไทย ซึ่งก็ได้แก่มะระจีน และมะระขี้นกนะคะ โดยมะระขี้นกก็จะมีผลเล็กและขมกว่ามะระจีน โดยรสชาติของมะระนั้นก็มาจากสารเคมีที่ชื่อว่าโมโมดิซีนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนิยมนำผลมะระขี้นกมารับประทานสดกับน้ำพริก หรือไม่ก็ลวกก่อนที่จะนำมารับประทานนะคะ หรือถ้าทนกับกลิ่นเหม็นเขียว และรสชาติขมๆได้ก็นำมาคั้น หรือปั่นรับประทานเป็นเครื่องดื่มก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่า ทำไมถึงเรียกว่ามะระขี้นก คำตอบก็คือว่านกมันชอบมาจิกกินทั้งผลและเมล็ด แล้วก็ถ่ายเมล็ดไว้ตามที่ต่างๆ จึงเป็นที่มาของชื่อนี้ ซึ่งลักษณะของมะระขี้นกก็คล้ายกับกระสวยเลยนะคะ ผิวเปลือกจะขรุขระและมีปุ่มยื่นออกมา โดยผลอ่อนก็จะมีสีเขียว แต่ถ้าเป็นผลแก่ก็จะออกสีเหลืองอมแดงนะคะ ปลายของผลก็จะแตกเป็นสามแฉก และไม่เพียงแต่ในประเทศไทยเท่านั้น ที่เห็นคุณค่าของมะระขี้นก เพราะจริงๆแล้วสมุนไพรชนิดนี้ ถูกใช้ในการรักษาโรคมานานนับพันปี ไม่ว่าจะในทวีปเอเชีย แอฟริกา หรือแถบละตินอเมริกานะคะ ก็ล้วนใช้แต่เจ้ามะระขี้นกนี้ในการบรรเทา และรักษาอาการของโรคต่างๆอีกด้วยนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของมะระขี้นก ภูมิปัญญาไทยแต่โบราณ รู้จักใช้ส่วนต่างๆของมะระขี้นกเป็นยา ในการรักษาบรรเทาและป้องกันโรคต่างๆ และภายหลังก็มีผลวิจัยทางการแพทย์ทั้งของไทยและนานาชาติ ที่อธิบายถึงสรรพคุณและมะระขี้นกเพิ่มเติมว่า มีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดที่สามารถออกฤทธิ์ต้านเบาหวาน ช่วยลดน้ำตาลในเลือด และรักษาระดับความดันเลือดให้เป็นปกตินะคะ ทั้งนี้กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก รายงานผลวิจัยที่ใช้มะระขี้นกทดลองในผู้ป่วยเบาหวาน ด้วยการใช้มะระขี้นกปริมาณ สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน ติดต่อกันเป็นเวลานาน หก เดือน ก็พบว่าไม่มีผลข้างเคียง และไม่เป็นอันตรายต่อตับ อีกทั้งสารสรันตินในมะระขี้นก ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้จริงนะคะ ทำให้ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นยาสมุนไพรในบัญชีหลักแห่งชาตินะคะ ซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นอาหารและยาในการรักษาโรคเบาหวานได้อย่างปลอดภัยเลยนะคะ ใบมะระขี้นก ก็นำใบมะระมาต้มใช้เป็นยาแก้โรคนอนไม่หลับและบรรเทาอาการปวดศีรษะได้ สามารถนำใบมาคั้นเป็นน้ำเพื่อดื่มเป็นยาแก้อาเจียน ผลมะระขี้นกก็นำผลสดมาต้มนะคะ เป็นยาที่ลดปริมาณน้ำตาลในเลือด ป้องกันโรคเบาหวาน ช่วยดับพิษร้อนในร่างกาย แก้อาการร้อนในกระหายน้ำ แก้อาการจุกเสียด อาการแน่นท้อง หรือจะนำผลไปตากแห้ง แล้วก็นำมาต้มเป็นชาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ รากมะระขี้นก หากมีปัญหาเรื่องท้องผูก ให้นำรากมาต้มแล้วก็ดื่ม ก็เพราะว่ามีฤทธิ์ระบายอ่อนๆ ปรับสมดุลทางเดินอาหารให้ทำงานปกติ ถ่ายเป็นเลือดและบรรเทาโรคริดสีดวงทวารด้วยนะคะ ดอกมะระขี้นกสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ หรือมีปัญหาทางเดินหายใจติดขัด ให้นำดอกสดมาต้มให้เป็นน้ำนะคะ แล้วก็ดื่มเพื่อแก้อาการคัดจมูก และช่วยหายใจโล่งขึ้น นอกจากจะมีสรรพคุณทางยาแล้วมะระขี้นกยังได้รับความนิยม ในการนำมาทำเป็นเครื่องดื่ม และปรุงอาหารเป็นเมนูต่างๆ เช่น เมนูมะระขี้นกผัดไข่ แกงเผ็ดมะระขี้นก เป็นต้นนะคะ นอกจากความอิ่มอร่อยแล้ว ยังได้จานอาหารที่มีโภชนาการสูง เพียบพร้อมด้วยสรรพคุณทางยาที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ ข้อควรระวังสำหรับการกินมะระขี้นกนะคะ แม้ว่ามะระขี้นกจะมีประโยชน์สารพัด แต่ก็มีข้อควรระวังในบางกลุ่มที่ไม่ควรกินมะระขี้นกในปริมาณมากเกินไปนะคะ เช่น สตรีมีครรภ์และเด็กที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ เนื่องจากมะระขี้นกมีสรรพคุณช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ อาจทำให้ผู้ที่มีน้ำตาลเลือดต่ำอยู่แล้ว ได้รับอันตรายได้นะคะ ก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไม่ควรนำสมุนไพรมาใช้ด้วยตนเองเพื่อความปลอดภัย ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่าท่านชอบกินมะระขี้นกบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ